สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ดรภูชิตอยากจะมาร่วมแบ่งปันความรู้เรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือการพัฒนาทุนมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ในช่วงที่ เรา ได้เข้าสู่วิกฤตของโควิด สิบเก้า ซึ่งถือเป็นไวรัสโคโรนาที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งของโลกใบนี้นะครับจากประวัติศาสตร์ที่เราได้ศึกษา มาเนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่าทั่วโลกนั้นมีผลกระทบในเรื่องของประชากรมากมายเรื่องของสุขภาวะร่างกายกันเลยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างยิ่งนะครับณขณะนี้เองมีผู้ติดเชื้อแล้วหลายล้านราย ตลอดจนผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ซึ่ง อยากจะส่งความห่วงใยไปถึงประชาชนคนไทยประชากรของโลกด้วยนะครับ อยากจะให้ปลอดโรคปลอดภัยให้ไวที่สุด แล้วก็อยากจะให้ทางบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะคุณหมอเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวัคซีนเพื่อป้องกันรักษาโรคนี้ให้หายไปจากพวกเราแล้วก็ประชากรของโลกใบนี้ให้ไวที่สุดนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ อย่างน้อยคือวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ เราอาจจะต้องใช้กระบวนการการสื่อสารโดยการผ่านระบบโซเชียลมีเดีย ทางโปรแกรมทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆ New Normal เข้ามารุกไล่พวกเราได้ไวมากนะครับทำให้เราได้เห็นกระบวนการทางความคิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ จนถึงวิถีทางในการที่เราจะต้องทำมาหากิน หรือแม้แต่ดูแลรักษาตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ชุมชนสังคมครอบครัวจนถึงประชากรของโลกใบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ภูชิตอยากจะ พาชวนกันคิดนั่นคือการบริหารงานหรือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็ว แล้วทำให้เรานั้นมีผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงาน ณ ขณะนี้เองมีประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับ หรือว่ายุคของการใช้แรงงานเนี่ยที่มี ประชากรที่ว่างงานนี้ตัวเลขนี้สูงเป็นประวัติการเลยนะครับ ย้อนกลับไปหลายๆสิบปีเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจในปี สี่สิบ หรือก่อนหน้านี้หรือหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ ครั้งนี้เช่นกันครับ มีสถิติจากนักเศรษฐศาสตร์ของไทยและของทั่วโลกนะครับ ว่าผลกระทบครั้งนี้จากยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยกระทบรุนแรงเป็นอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีเลย สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้ลักษณะของการจ้างงานในเมืองไทยเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมโหฬารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะที่บุคลากรหรือ คนใช้แรงงานหรือแม้แต่เรื่องของผู้บริหารจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของกระบวนการในการใช้เทคโนโลยีเกิดประโยชน์สูงสุด หรือการที่เราจะต้องทำงานที่บ้านนะครับ สิ่งพวกนี้ฮะการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการจัดการในยุคปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน แล้วไวที่สุดแล้วนะครับ Google หรือแม้แต่ กลุ่มของ อิเล็กทรอนิกส์โซเชียลมีเดียหรือว่า network ต่างๆเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจ้างงาน การจ้างงานตอนนี้เองก็จะเห็นนะครับว่ามีหลายบริษัทเมื่อวานนี้ก็เช่นกันนะครับบางบริษัทที่มาจากทางโซนภาคใต้เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับแล้วก็ประกอบ การเกี่ยวเรื่องของประมงอาหารทะเลนะครับมีการปิดกิจการเลิกจ้างกระทันหัน สิ่งเหล่านี้ครับทำให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าวิกฤตเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงและไวที่สุดของพวกเรานะครับแล้วในฐานะที่พวกเราเป็นนักบริหาร เป็นผู้นำเป็นนักบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ยุคใหม่นะครับจะทำอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เราจะต้องเตรียมรองรับสู่การแข่งขัน หรือว่ารับมืออย่างไรในยุคโควิด สิบเก้า ตรงนี้แหละครับที่พวกเราจะต้องร่วมกันแชร์ลิงต่อกันและกัน แล้วก็หาแนวทางไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเองก็วันนี้ได้ออกกำลังกายมีการออกกำลังกายมีการทำการเกษตรอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำงานกับออฟฟิศไปด้วย เสร็จไปประมาณสัก สี่ห้า เรื่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราใช้ปฏิสัมพันธ์ในการประชุมโดยการผ่านซูม บุคลากรที่ผมรับผิดชอบอยู่นี่ หลายสิบองค์การนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้วิธีการในการประชุมหารือ แล้วก็ปรึกษากันตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นยุคที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ทันสมัยก็ต้องทันสมัยครับ ไม่มีวิธีการในการที่เราต้องสื่อสาร ก็ต้องหาวิธีการในการสื่อสาร จะต้องเอ่อมีปฏิสัมพันธ์ ลักษณะที่ต้องห่างกันประมาณสองเมตร ก็ต้องใช้กระบวนการเหล่านี้ทำตามวิถีทางที่ทางภาครัฐให้คำแนะนำหรือสาธารณสุขให้การแนะนำมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไปเล่าเรื่องต่างๆ ให้เกิดประโยชน์กับทางพวกเรานะครับ ว่าเราจะมีวิธีการในการจัดการอย่างไร ให้เกิดผลสะท้อนกลับให้ไวที่สุดในเชิงบวก แล้วในฐานะพวกเราเป็นนักบริหารจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในยุคนี้อย่างไร พักสักครู่ครับเดี๋ยวพบกันนะครับ